ประกวด อำเภอศรีประจัน นายกบัณฑิตนวมทอง และบริษัทมงกุฎทองจำกัด
การประกวดธิดาดอนเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในรอบแรก
ยี่สิบสาม สามสิบสอง น้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง เขตการศึกษา ห้า ค่ะ เพื่อนำไปใช้สาธารณประโยชน์ของทางโรง
เพราะฉะนั้นการสนับสนุนสายทานเนี่ยอบจ.ก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการประกวดร้องเพลงจังหวัดณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปนะยุทธศาสตร์การสร้างเมืองสุพรรณบุรีให้มีความสุขการศึกษา ผมก็จะดูจากกรรมการด้วยนะครับเพราะว่าท่านกรรมการเนี่ยพิการ แล้วก็ในส่วนของกรรมการตัดสินด้วย เพราะว่าเราจะมีเวลาให้สาวงามนี้สิบห้าคนลูกทุ่งเลือดสุพรรณบุรีแล้วรอบต่อไปนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ากรรมการนั้นนะครับ
คุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของพลอย ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะที่
และหลังจากที่บวชในปีนี้จะเสร็จสิ้นลงครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีได้ให้เกียรติมอบ
จะเป็นอีกสี่ท่านนะครับแล้วก็จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีทั้งสองท่านท่านรองผู้ว่านะครับ การดำเนินการมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับนะ
ท่านชูชีพพงษ์ชัย
รอรอรอสเต็ปการถ่ายภาพขณะนี้เวลาแห่งความสุขของเราใกล้มาถึงในจุดที่ทุกท่านอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลขสิบสี่นางสาวมนัสนันท์จันทวิภาคและรองชนะเลิศอันดับสองนะครับหมายเลขเจ็ดนางสาวปิยพรสังสุวรรณใจสื่อมวลชนเป็นของหมายเลขห้าเช่นกันนางสาวพลอยไพลินลิปนเวทยานนท์ขวัญใจคนสุพรรณได้แก่หมายเลขสามนางสาวพัทริยาภูลศักดิ์วรสารและป๊อปราโวด